เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ พระเจ้าเป็นผู้รับผิดชอบลูกๆของพระองค์ ข้อพระคำหลัก วิวรณ์ บทที่สามข้อที่สิบเก้า สิบเก้า เรารักใครเราก็ตักเตือนและตีสอนเขา เพราะฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้น และกลับใจใหม่ อ่านพระคัมภีร์ วิวรณ์ บทที่สามข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบ สิบเก้า เรารักใครเราก็ตักเตือนและตีสอนเขา เพราะฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้น และกลับใจใหม่ ยี่สิบ นี่แน่ เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาเขาและจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา เนื้อหา ก่อนที่ผมจะถวายตัวให้กับพระคริสต์ ภรรยาของผมมีลูกสามคนโดยการผ่าตัดคลอด แต่หลังจากที่ผมถวายตัว และบังเกิดใหม่แล้ว เธอให้กำเนิดลูกชายสองคนของเราอย่างน่าอัศจรรย์โดยการคลอดปกติ ครั้งหนึ่ง คนหนึ่งป่วย ผมจึงอธิษฐาน อดอาหาร อธิษฐานวิงวอน ปฏิญาณตน และอื่นๆ เพื่อให้เขาหายป่วย หลังจากนั้นไม่นาน ผมถามพระเจ้าว่าเหตุใดพระองค์จึงไม่ทรงรักษาลูกชายของผม และพระองค์ก็ทรงตอบว่าเพราะเด็กคนนั้นเป็นลูกของผม ผมได้รับข้อความนั้น เปลี่ยนคำอธิษฐานของผม และอธิษฐานอย่างจริงใจว่า พระบิดา โปรดรักษาลูกชายของพระองค์ด้วย ผมรู้สึกประหลาดใจที่เด็กคนนั้นหายเป็นปกติภายในหนึ่งชั่วโมง พระเจ้าทรงดูแลชีวิตลูกๆของพระองค์ อย่างไรก็ตาม ท่านต้องยอมจำนนต่ออำนาจของพระองค์ก่อนที่พระองค์จะดูแลได้อย่างเต็มที่ หยุดกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าทรงดูแลอยู่แล้ว ไม่ต้องสงสัยในการรักษาของพระองค์ ไม่ต้องสงสัยต่อการดูแล ต่อความรับผิดชอบของพระองค์ พื้นที่ใดๆ ที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้ควบคุมได้นั้นได้รับการปกป้องโดยการรับประกันของพระเจ้า แต่พื้นที่ที่พระองค์ปิดกั้นไว้จะกลายเป็นเป้าหมายของศัตรู ท่านที่รัก อย่ารักของขวัญมากกว่าผู้ให้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง อย่ารักสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ท่านมากกว่าพระองค์ ข้อคิดสะท้อน ใครเป็นผู้ควบคุมชีวิตของท่าน